นี้เฮียจะพามาปั่นสล็อตเกมที่มีชื่อว่า Sparta ครับผมสามร้อยทหารถึกของเรานั่นเองครับผม ไม่เสียเวลาครับลุยครับ ดูกฎกติกานิดหนึ่งเนาะ ดูเพื่อจะได้รู้ว่าจะเอาอะไรมั่ง อ๋อตัว Sparta นี่เป็นตัว Y scatter เป็นพลทหารโอเคมี free game ด้วย โอเคครับผมว่าลุยเลยดีกว่าไม่เสียเวลา bet ต่ำก่อนไหม สามร้อยลุย อืมฮึ ภาพแม่งได้อยู่วะ เจ้าคือลีโอไนดัสใช่หรือไม่ ข้าไม่ใช่ลีโอไนดัส ลุยครับ เล่นเหี้ยอะไรของกูก็ไม่รู้ครับ ว่าปั่นต่อดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจฮะไอ้ยะ สี่สิบบาท ลุยครับลุยครับเฮ้ยเฮ้ย อยากได้เรียงเลยเมื่อกี้ อ้าวสี่สิบบาท อ่ะมาครับเจ้าลีโอไนดัส ร้อยห้าสิบเองโถ่ คิดว่าจะเจ๋ง เออ ถ้วยครับถ้วย มาดิโอ้โห ติดเดียวกระติดติดเดียวเองเสียดายโถ แน่จริงไหลมาเลยแตกมาเลย มาดิก็มาดิครับ ท้าทายอำนาจมืดนะ เจ้าลีโอไนดัสใหม่แล้วครับ คูณไป คูณไปห้าร้อยลุยต่อ เสียเวลาครับ อือหือ นิดหน่อยนิดหน่อย อืมลีโอไนดัสมาครับ รอบนี้น่าจะ work อยู่ หกร้อยใช้ได้ ลุยต่อเลย อ้าวสองร้อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เสียดายนิดเดียว คุมขมับเลยผม ยืนเท่ๆแจกตังค์เยอะๆมึงดิ ยืนแอคอย่างเดียวเลยไอลีโอไนดัสเนี่ย อืม อืม มาแล้วครับ โอ้ย สามพันสาม เช็ดเป็ด สวยงามตามท้องเรื่อง ดีงาม ตาตื่นเลย ตาตึงครับ ตาตึงไม่ใช่ตาตึงไปทีเลย พันหกครับ เริ่มมานะ เกมนี้แจกเยอะ แจกเยอะ แจกบ่อยด้วย อืม มาว่ะ หนึ่งพันหนึ่ง เรื่อยๆอ่ะ บอกเลยว่าเฟี้ยวอยู่ อ๋อ เรียวในนัดยืนสองตัวโคตรเท่เลยว่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ <laughs> ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้ย โบนัส โบนัสของฉัน มาเหมือนเดิมครับ ทริคเฮียนะ อีกสิบไม้ ถ้าโบนัสไม่ออก เฮียจะพักแล้ว นับไม้หน้าเลยนะ หนึ่งครับ นับถอยหลังไปด้วยกันครับ สิบ เก้าครับ แตก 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 ห้าครับ เจ้าลีโอไนดัส โชว์จังเลย มีอยู่แค่นั้นน่ะ สี่ครับ อืมฮึสามครับ สอง หนึ่ง และสุดท้ายครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้เนาะ ถึงเราไม่เห็นแบบว่าพวกฟรีเกมโบนัสอะไรไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าควรเล่นแล้วกันเกมนี้ เน้นเก็บเรื่อยๆเหมือนกัน ชิวๆเลย แตกบ่อยแล้วบางทีแตกเยอะด้วย แล้วแต่ตัวคุณดวงของคุณนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าวันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ